กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรครับ คือไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีนะครับ นะ ผมก็เลย <laughs> ทำ4คลิปนี้ครับ นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรดีนะ เพราะว่าเวลานี้มันช่วงปิดเทอมแล้วใช่ไหม ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดี ผมก็เลยนั่งคิดไปนานนะ ไม่มีอะไรจะทำก็มาคลิปนี้นะ คือมันว่างเกินนะครับ มันว่างเกินนะ มันไม่มีงานมีการทำ โอเค เอาง่ายๆ คือผมเนี่ยอายุ13นะครับ เอ้ยอายุ12จะขึ้นชั้นก็ จะขึ้นชั้นมัธยมก็ 13แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ผมไม่มีอะไรจะลงครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ นะ เพื่อผมเนี่ยจะไม่ได้ท้อนะครับ นะ ผมแค่มีผู้ติดตามช่องตัวเองเนี่ย ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจแล้วครับ ผมก็จะทำคลิปต่อไปนะ แต่ถ้าผู้ติดตามช่องผมเนี่ย มันเหลือน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเนี่ย ผมก็เริ่มท้อครับ ไม่มีอะไรจะลงนะครับ นี่เป็นคำพูดสุดท้ายก่อนที่ผมจะไม่ได้อัพคลิปวิดีโอนี้อีกต่อไปแล้ว แล้วก็ถ้าผมมีผู้ติดตามเยอะขึ้น ผมก็จะกลับมา ทีนี้ผมจะไม่กลับอีก ผมจะไม่กลับมาอีกต่อไปแล้ว ก็ดูคลิปผมเอาสิครับ คลิปผมมีทั้งหมด4คลิปอะ แล้วผู้ติดตามน้อยมากอะ ผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรครับ เริ่มท้อเลยครับ ผมเริ่มท้อแล้ว แล้วผู้ติดตามก็เหลือแค่5คน นั่นมันก็เลยทำให้ผมยิ่งท้อเข้าไปอีก เรื่อยๆท้อไปอีกเรื่อยๆจนสุดท้าย ผมก็เลยคิดว่าจะทิ้งช่องนี้ดีไหมแบบ ไม่ลงคลิปอะไรเลยดีไหม เหมือนช่อง 7C อะครับ นะครับช่องนั้นแหละครับ ผมก็จะเป็นเหมือนช่องนั้นแหละครับ พี่แกเนี่ย ทำคลิปก็ฮาอยู่ แต่ว่าการตัดต่อแล้ว คือการตัดต่อคลิปอะ แล้วก็เพิ่มมีมอะไรเข้าไปด้วยเนี่ย มันก็เลยทำให้พี่แกเริ่มเหนื่อยเริ่มท้อ ผมก็จะเป็นเหมือนกับพี่เขานะครับ เพราะผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ตัดต่อไม่เป็น อัพคลิปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จนสุดท้าย ผมก็ต้องมาจบ ที่คลิปที่ผมอัพตอนนี้นะครับ นั่นแหละครับ ผมกำลังจะ ทิ้งคลิปนี้ นะครับ จะทิ้งคลิปนี้ไว้เลย โดยที่ไม่อัปโหลดวิดีโออะไรอีกเลย นะครับ ก็ ถ้ามีคนดูเยอะขึ้นเนี่ยผมก็จะกลับมา เป็นคนเดิมนะครับ แต่นี่ผมท้อ นะครับไอ้เจ้าของช่องคนเดิมมันไม่กลับมาแล้ว นะครับ ก็ ฝากถึง เพื่อนๆพี่ๆนะครับ พี่ๆครับ คนดูที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์ครับกดติดตามให้ผมด้วยเพราะว่า จะได้มีกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ อีกต่อไป แล้วผมจะไม่ได้ท้อ นะครับ ผมก็จะไม่ได้ท้อ นะฮะ คลิปพากย์เสียงเนี่ย แต่ละคลิปคนดูน้อยมากมีแต่ผมดูเนี่ยคนอื่นไม่ดูเลย และเฉพาะ คนที่ติดตามผมด้วยนะ ก็อย่าลืม มาดูคลิปนี้ด้วย แล้วถ้ามี ผู้ติดตามเยอะ ผมก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าผม ไม่มี เพื่อนๆ หรือว่าคนดูเนี่ยกดติดตาม ทุกคนก็จะไม่มีผม ในวันนี้อีกต่อไป ก็ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย